มาเบิ่งเรื่องทางรัฐบาลเพิ่นเห็นความสำคัญจำเป็น ในช่วงสงกรานต์คนเดินทางไปมาหลาย รถไฟนี่บ่แม่นธรรมดานะครับถ้าบ่จองไว้ก่อนนี่ก็บ่มีโอกาสนั่งเด้รถไฟไทยสมัยนี้โอ้ยหรูดูดีแม้ว่าจะเทียบกับต่างประเทศเขายังบ่ทันได้ก็ตามนะครับแต่ว่าดีขึ้นกว่าแต่เก่าที่ผมเป็นเด็กน้อยนะครับกินรถไฟนี่จำได้เลยข้าวผัดรถไฟน้ำ น้ำเทิงรถไฟนะครับ น้ำกินทั้งรถไฟนั่น นะครับปิ้งไก่ทั้งรถไฟรสชาติมันแตกต่างกว่ากินอยู่ <laughs> อยู่ ใต้รถไฟเด้ครับไอ้อยู่ทั่วๆไปเด้ ครับ รสชาติมันต่างกันเด้เอ่อของน้ำรถไฟนี่โอ้ผมจำได้ดีเลยครับ เรื่องนี้ท่านคารมพลพรกลางครับเพิ่นเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้แหละครับปีหกแปดนี่ การรถไฟแห่งประเทศไทย ครับ จะเพิ่มตู้โดยสาร ในขบวนรถประจำให้มัน ให้เต็มหน่วยลากจูง ครอบคลุมสองร้อยสิบสี่ขบวนต่อมือ เอาเอาแบบเต็มที่เลยครับที่รถไฟหัวจักรมันลากได้นะเอาแบบเต็มเลยเต็มหน่วยลากจูงเพิ่นว่า เอ่อเพื่อจะเพิ่ม ครับจำนวนผู้โดยสาร ให้มันได้บ่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คนต่อมือ ครับนอกจากนี้ยังจะเพิ่มขบวนเสริมพิเศษ ซอยการโดยสารอีกยี่สิบหกเที่ยว ย่านคนไปคนมาบ่สะดวก ครับเพิ่มอีกยี่สิบหกเที่ยว ในเส้นทางสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือสายใต้ทุกสายแหละครับที่รถไฟแล่นไปแล่นมาหากันนะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดฮอดสิบเจ็ดเมษายน ทั้งเที่ยวไปและก็เที่ยวกลับขาขึ้นขาล่องยังก็ตามเพิ่มให้ ลากเต็มที่เลยหัวลากนะครับ นั่นบ่ครับผมก็บ่ฮู้ว่ารถไฟขบวนหนึ่งจะต้องมีจักโบกี้ หัวลากหัวหนึ่งเครื่องจักรมันนะครับมันลากได้จัก โบกี้ก็บ่ฮู้เด้ บ่ฮู้คือกันครับเขาก็นั่งไปแต่ว่าเขาบอกว่าจะลากให้เต็มที่เลย อัดอัดอัดเขาเลยเพื่อให้พ่อแม่พี่น้อง ให้คนเขาได้เมื่อบ้านเมื่อเฮือน หลังจากเสร็จสงกรานต์แล้วก็ต้องกลับไปทำงานให้เขามีรถกลับไปเฮ็ดงาน ครับ อืม อุบลราชธานีเฮา กับกะ เป็นหม่องจอดของรถไฟครับ สายสุดท้ายหมายความว่าเส้นทางสุดท้ายมาปลายทางอยู่ อุบลนะครับ อืมบางจังหวัดบ่มีรถไฟผ่านได้ นะบ่ครับ ต้องมาลงอุบลก่อนแล้วจึงต่อไปอืมเป็นต้นว่าอำนาจเจริญมุกดาหารนครพนมรถไฟมันบ่ได้ผ่านได้มาฮอดบ้านเฮาเท่านั้นได้ นะบ่ครับอุบลนี่โชคดีมีทั้งสนามบิน เออมีทั้งรถทัวร์ มีทั้งรถไฟ นะบ่ครับ สถานีรถไฟวลินนี่เด้อครับเห็นบ่จอดอยู่นั่นล่ะบ่ฮอดเมืองอุบลเด้ครับวลินก็อำเภอหนึ่งของเมืองอุบลก็ใกล้ๆกันข้ามสะพานมาก็เป็นอำเภอเมืองล่ะ เออตอนนี้เจ้าที่ก็ขมักเขม้นครับ รถแรกแจกแถมแม่นบ่เห็นนี่เบิ่งในภาพติล่ะ รวมทั้งตรวจ โซเฟอร์ทั้งหลายทั้งแลนะครับอืมว่าท่านมี แอลกอฮอล์ในร่างกายบ่ฉี่ม่วงบ่ก็ตรวจกันนะครับ เพราะว่าท่านรับผิดชอบต่อ ผู้โดยสารจำนวนมากมายก่ายกองเลย ครับ แล้วก็ประชาชนนี่สามารถจองตั๋วโดยสารผ่านระบบ D-Ticket มันนะ คือหมายความว่าผ่านทางระบบออนไลน์ หรือไปสถานีรถไฟ ทุกแห่งทั่วประเทศนั่นแหละครับ จองตั๋วก่อน ซื้อตั๋วไว้ก่อนบุ๊กตั๋วไว้ก่อน ครับสะดวกสบาย รถไฟนี่ถือว่าเป็นพาหนะที่ปลอดภัย สูงสุดเด้ เออมันแล่นไปนำรางนะครับไม่ให้ไปยุ่งนำมัน นานๆเทื่อมันมีข่าวแต่ว่าส่วนมากปลอดภัย ครับขนาดรถไฟเมืองนอกเขาความเร็วสูงนั่นเฮานั่งแล้วยังเสียวใส่นะครับมันบ่ได้แล่นอยู่ท้องรางนี่มันลอยไปเลย ใส่ระบบอิหยังของเขาก็บ่ฮู้แล้วเฮาแล่นไปนำรางครับไปเรื่อยๆ เอ่อฮอด ปลายทาง ครับแบบปลอดภัย อืม เขาก็ถือว่าปลอดภัยที่สุดล่ะรถไฟนี่ อืม มันไปตามรางของมันนะครับ รถยนต์ก็ต้องจอด ต้องหยุดซะก่อนเด้มองที่รางรถไฟตัดกับทางรถยนต์นั่นรถยนต์ต้องจอดให้เพิ่นซะก่อนเด้ถ้าบ่จอดก็มีปัญหา ทันทีเลยก็เป็นข่าวเรื่อยคือกันครับ อืมเป็นข่าวรถไฟเขาบ่ผิดเด้เขาไปตามรางรถยนต์ ต้องจอด อืม บัดนี้การรักษาความปลอดภัยในขบวนรถไฟตำรวจรถไฟเนาะตอนนี้บ่มีเด้ตำรวจรถไฟ ครับแต่เก่านั้นมี นั่นบ่ครับเขาก็สิขึ้นไปดูแลไปอำนวยความสะดวก ไปรักษาความปลอดภัยไปตรวจตา ความเรียบร้อยมีการล้วงกระเป๋าลักของกันบ่มีเด้ครับคนนอนหลับอยู่เทิงขบวนรถไฟแล้วมีคน ปลอมเข้าไปเป็นผู้โดยสารนั่งไปหม่องนั้นหม่องนี้เผลอเพื่อไปลักเอาของเขาแล้วก็ลงสถานีหน้าเลย เอาของเขานั่นครับต้องมีเจ้าที่ตำรวจรักษาความปลอดภัยนำ ตรวจ ผู้โดยสารนำบางเทื่อเมาอาละวาดโวยวายทั้งรถไฟก็มี นะบ่ครับก็ต้องเบิ่งแยง ผู้โดยสาร ครับเขาก็จะตั้งศูนย์ขึ้นมาครับมี การติดต่อเฝ้าระวังเบิ่งกล้องวงจรปิด ตามสถานี ตามขบวนต่างๆ ครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องเฮาสัญจรไปมาคนมันหลายนะครับมันก็ต้อง สอดส่องเบิ่งแยงเป็นกรณีพิเศษ บางเทื่อคนก็จะนี่แหละของขนของผิดกฎหมายก็มีในช่วงนี้ เออคือว่าเจ้าที่บ้านเมืองบ่ค่อยสนใจเพราะว่าคนโดยสารหลายนะครับขนของผิดกฎหมาย เออเพิ่นก็ต้องตรวจต้องต้องเบิ่ง ครับ ความปลอดภัยของพี่น้องนำพวกที่ถือโอกาสฉวยโอกาสนี่ครับอย่าหวังนะครับเด้อ กับเจ้าที่บ้านเมืองเพิ่นเบิ่งอยู่ครับ เอา ก็จะได้เมื่อบ้าน ไปเที่ยว โดยรถไฟไทยครับถึงแม้ว่าจะช้าแน่เก่าแน่แต่ว่ามาตรฐานโลกนะครับมาตรฐานโลก ความปลอดภัยสูง ครับอ้าวเชิญเลยค่าโดยสารกะบ่แพง รับได้ค่าโดยสารครับ